สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Daily Vlog Trade จากช่อง Longtrade นะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ นะครับผม ทุนเริ่มต้นของเราจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้าสี่ เหรียญนะ ขนาดไม้จะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดห้า เหรียญ เดี๋ยววันนี้จะเดินเงินเป็นการเดินเสมอปกติทั่วไปนะครับ ผลการเทรดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยฮะ อ่ะ เจ็ดจุดแปดห้า นะ จะเปิดคู่เงินกันก่อนนะครับ กราฟจ่าย แปดสิบหก นะวันนี้ เดินเสมอนะ เดินเสมอ เอ็น ยู เปิดไปละ เอ ซี จี เจ หมดแล้ว จี เจ เทรดไม่ได้นะ โอเค มีทั้งหมดประมาณ เจ็ด คู่สำหรับวันนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม ตรงนี้อาจจะต้องรอที่ต้านนี้เลยนะ อาจจะพอไหวนะครับ ตรงนี้ ต้องดูอีกทีนะ อืม เทียบเลย อี จี แนวซ้อนเนี่ย <coughs> ส่วนอันนี้ก็ไส้ยาวนะ ไม่น่าเล่น อืม J ก็ไม่ค่อยน่าเล่น อ่ะ เอ็น ยู เอ็น ยู เป็นขาลงยาวๆ หาไม่เจอเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะ เปิดคู่อื่นเดี๋ยวกลับมาดูนะ อ่ะ ตรงนี้ของ จี ยู จี ยู ก็ยังวิ่งอยู่ กลางน้ำกลางแนวนะครับ เอ ซี เอ ซี เหมือนจะ เหมือนจะลงนะ แต่ก็ยังไม่ค่อยชัด อ่ะ เดี๋ยวมาดู เอ็น ยู เอ็น ยู ลองปรับไปที่ หนึ่งชั่วโมง แนวอยู่ตรงนี้เหรอ ปรับไปที่หนึ่งนาที อืม อยู่รับนี้ แต่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ รับนี้ ถ้าผมเก็บ อ่ะ กว้างมาก ยืนยันแนวนะ สวยนะ แต่ก็ คือตอนนี้เทรนหลักเขาเป็นขาลงก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ แต่ยืนยันแนวสวยอะ ว่าอาจจะขึ้นต่อไหวปะ อาจจะไหวนะ เดี๋ยวลองดูนะ แต่เทรนเขาเป็นขาลง โห แล้วไม่ไม่ลงมาก่อนด้วยนะ ขึ้นไปเลย คู่อื่นก็ยังนะครับ ไม่ลงมาในแนวก่อนด้วย ก็ปล่อยไปก่อนนะ ผมว่า อี ยู รอได้นะ เอาผมไปปิดอะไรอ่ะ เอาอีกแล้ว ปิด อ่า อี จี เหรอ E มีแล้ว อี ยู เหรอ เอ็น ยู จี ยู หรือเปล่า จี ยู ไปนะ อืม แต่แท่งแข็งแรงแบบนี้ก็ ไม่กล้าเข้าเลย เขากลับตัวขึ้นมาด้วยนะครับ ยกไฮยกโล ผม น่าจะไม่ได้เข้านะแท่งนี้ ไม่ได้เข้าแน่นอน ตรงนี้ถ้าขึ้นมาถึงนะ แต่ไม่ถึง ไม่ถึงก็ปล่อย นี้เป็นแนวต้าน แนวนะครับ ที่คอยกดกราฟลงนะ แท่งเขียวเขามาเล่นนะ ถ้าอีกแท่งหนึ่งขึ้นมาก็ อาจจะกดได้นะ แต่ไม่น่าขึ้นแล้วแหละ ลงแรงขนาดนี้ โอ้โห กดยังไงให้ชนะก่อน แท่งเมื่อกี้ อันนี้จะขึ้นมาแนวสุดท้ายแล้วเหรอ J นะ จะขึ้นมาแนวบนสุดแล้ว อืม ยู ซี ไม่น่าไหวอ่ะ อันนี้ก็กำลังยกตัวอยู่นะ รอทะลุ อ่ะ อันนี้ไม่สนใจแนวเลยไปแนวบนละ แต่เหมือนเล่นกับแนวนี้หรือเปล่า อ่ะ เหมือนจะเล่นกับแนวนี้นะครับ ถ้าขึ้นไปนะ ราคามันไม่ดีอ่ะ อืม แต่สวยนะ แต่ผม ผมว่าราคามันไม่ค่อยดีอ่ะ ไปกลับตัวจริงด้วย ตามที่วิเคราะห์ ไม้ที่วิเคราะห์เป็นไม้ที่ไม่ได้เข้าออเดอร์ตลอด มันได้อย่างนี้สิ อืม อันนี้อาจจะกลับตัวนะ เป็นแดง อ้าว โดนดันขึ้นมาเหรอ อ่ะ อ่ะ ถ้าขึ้นมาสักครึ่งแท่งเดี๋ยวนะ อันนี้เปิดใต้แนวด้วยเหรอ ลงมาแล้ว อย่างนี้ไม่น่าเข้าแล้วนะ ไม่น่าเข้าแล้ว แรงซื้อผลักกลับขึ้นมาให้เป็นเขียวได้นี่คือแบบ เยอะนะ อันนี้ก็เหมือนจะไม่ค่อยน่าเข้าแล้ว มีทำแนวซ้อนตรงนี้นะ ดูดิ อยู่ดีๆแรงซื้อดันกลับขึ้นมา ไม่น่าเข้าแล้วนะ อืม แต่แรงขายก็สู้นะ ผมว่าแนวเนี้ย น่าจะเอาอยู่แหละ ถ้าขึ้นมาที่แนวอ่ะ ลองดูว่าขึ้นมาถึงไหม ต้องได้ที่แนวนะ ถึงไหม ไม่ถึง ว่าแหละ แรงไม่มากพอ ปล่อยนะครับ ถ้าแรงไม่มากพอก็ปล่อย ตรงนี้ผมรวบไส้ที่เป็นแนวซ้อนไปเลยแล้วกัน กว้างเกิน ไม่น่าเข้าแล้ว เอ็น ยู อันนี้เหมือนจะหลุดนะ ผมเก็บไส้ให้เรียบร้อยก่อน แต่เขามีแนวนี้อีก หลุดด้านบนเลยนะ ผมว่า อี จี รอได้ อันนี้ไม่เข้าแล้วนะครับ น่าจะทะลุ แล้วก็ใกล้กับแนวนี้ด้วย อันนี้ก็ไม่กล้าเข้าอ่ะ มันเบียดแนวนะ ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวซ้อนนะเนี่ย แนวเนี้ย แนวซ้อน ย่อยๆ อาจจะส่งกราฟขึ้น กราฟยากจังเลยอ่ะ เดี๋ยวสักตีห้าครึ่งถ้าไม่ได้ออเดอร์ผมอาจจะ จะไปนะ จะไม่ได้เทรดต่อ ตรงนี้ผมว่าแรงขายอยู่แถวแถวปลายไส้นี้นะ ถ้าขึ้นไปถึงปลายไส้ มีโอกาสนะครับ มี reject นะ ไม่ถึงอะผมอยากได้ปลายไส้แล้วมี reject ผมว่าแรงแรงจะอยู่ที่แถวแถวปลายไส้นะเพราะโดนปลายไส้ตบลงมา แต่อันนี้พอชนะปลายไส้ไปแล้วก็ ยาวแล้วขึ้นไปหาแนวบน อืม ยังไหวนะ อืม ไหวไหมปลายไส้นี้ตบไหม อืม ตบด้วยนะ ชนะนิดนึง โอ้โห แล้วดู ดูเปิดดิ เปิดอย่างงี้ ทำไมมันเสี่ยงอย่างงี้วันนี้ เสี่ยงหมดเลย คู่ไหนก็เสี่ยงหมดเลย อ่ะ นี้หลุด แนวไปแล้ว แนวไปเลี้ยว เจอแนวบนเลี้ยว บนถ้าเก็บ เก็บแค่นี้ดีวะ แต่ว่าแนวซ้อนเนี่ย อันตราย เขาไม่ชัดนะ เขาเหมือนจะขึ้น แต่เขาก็ยังโดนตบกลับลงมานะ สำหรับ อี ยู นะ อืม แต่ตบกลับลงมาก็ไม่ถึง ไม่ถึงโลเดิมนะ ก็ไม่ได้พักตัวเป็นไซด์เวย์ขนาดนั้น แต่อาจจะถึงละ พูดปุ๊บถึงปั๊บ ตรงนี้เหมือนกรอบไซด์เวย์ ย่อยๆ แล้วลงไง มันจะโดนแนวซ้อนดันไหมเนี่ย ไม่น่านะ น่าจะโดนแนวซ้อนดันขึ้นนะ อย่างนี้ ไม่ไหว ไม่ไหว ตรงนี้ยกไฮยกโล อืม ตรงนี้ก็ จะเบรกแล้วด้วย และตรงนี้ก็ยกไฮยกโลละด้วย โอ้ อะไรกันครับ มันมันยากอย่างนี้เนี่ยวันเนี้ย ก็เหมือนจะเป็นกรอบไซด์เวย์แต่ก็ ยก เอ้า ไม่ลงมาในแนวหน่อยเหรอ พวก ขึ้นไปแล้วอะ ตรงนี้เขาโดน trend line แล้วครับ เอาเขาเด้งขึ้นนะ ผมขอรอตรงในแนวแล้วกัน แต่ไม่ลงมาให้อ่ะ ยากจังวันเนี้ย โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ย เทขายเหรอ หืม เอา เอาไง เป็นลายระยะสั้น แต่เสี่ยงจังเลยนะ <laughs> เสี่ยงจังเลยอ่ะ มัน มันยังไงไม่รู้อ่ะ ผมว่ามันเป็นเทรนลงอ่ะ โอ้แต่ขึ้นสวยจังเลยนะ <laughs> ไอ อยู่ดีๆก็ไม่กล้า เขาแดงพวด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  โอ้โห มาแล้ว แปลกๆนะ อี ยู เนี่ย โอ้ย รอดไหมสมมติถ้าเข้าเนี่ย ผมว่าไม่รอดว่ะ คือถ้าได้ราคาในแนวก็จะปิ่มๆ โอ้แต่รอดนะ ไม่กล้าเข้าว่ะ จริง ไม่เอาเลยอ่ะ แรงมันแปลกๆนะ โอ้ย วันนี้มีแต่กราฟยาก ว่า ตรงนี้เนี่ย ขยับมาเป็น แนวนี้ดีกว่า โดจิ เฮ้ย อันนี้โดจิ อันนี้ ส่งกราฟขึ้น ก็มีเส้นกิจ ตรงนี้ด้วย เขาก็ติด trend line นะ นี่ ตรงนี้เหมือนจะได้ปะ โอ้ย อ่ะ ไป ไม้แรก มีเส้นกิจด้านบนด้วยนะ อาจจะยังไหวนะครับ อ่ะ นี้ แล้วก็มีเส้นกิจตรงนี้นะ ความเสี่ยงเดียวคือเทรนเป็นขาขึ้น แค่นั้นเลย ผมว่าผมได้ราคาค่อนข้าง โอเคแล้ว อ่ะ ห้าวิ สี่วิ สามวิ สองวิ หนึ่ง อ่ะ ศูนย์ อ่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมเข้าต่ออีกไหม เดี๋ยวมาอธิบายนะ ขึ้นมาหน่อยเด้ ขึ้นไปไหม อ่ะ ขึ้นไปแล้ว เอาไป โอ้ย กดไม่ติด โอ้ กดไม่ติด มี reject จังหวะสุดท้ายนะ แต่กดไม่ติด โอเค ไม่เป็นไร ก็เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ อ่า ผมตีแนวต้านนี้ไว้นะ เขาส่งกราฟลงนะ แล้วกราฟก็กลับขึ้นมานะ ตรงนี้อ่อนแรงนะครับ อันนี้ อ่อนแรงยืนยันแนวนะ นี้ขึ้นไปผมก็กดมี reject ตรงแถวเส้น grid พอดี ผมก็กดเข้าออเดอร์ไป ชนะไปนะครับ แต่อันนี้ผมกดไม่ติดนะ <laughs> ลงมาแล้ว เอา เอาอีกไหม ขึ้นไปอีกไหมอ่ะ อยากสู้ใช่ไหม โอ้ย reject ไม่สวยเลย reject ดีนะ มาเอาแล้ว ปิ่มปิ่มแนวก็เอาละ ไม่รู้รอดป่ะนะ ราคาไม่ค่อยดีนะครับ แต่ผมว่า reject เขาแรงนะเมื่อกี้ จะรอดไม่รอด อืม แนวเดียวสองออเดอร์เลย จะกดตั้งแต่แท่งเมื่อกี้แล้วก็ไม่ได้กดนะ อ่ะ เหมือนจะรอดนะครับ โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ โอเค เรียบร้อยชนะนะครับ ก็ อ่ะ อธิบายรวบไปเลยกับออเดอร์เมื่อกี้ ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะ ส่งกราฟลงไกล แล้วกราฟก็วนกลับขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นยืนยันแนวนะ อ่อนแรงด้วย ขึ้นไปไม้แรกนะ ผมก็กดลงมา reject กดลงนะครับ ไม้นี้ผมเข้าแต่ว่าเข้าไม่ทันนะ reject ตอนวิที่สามสิบพอดีก็เข้าไม่ทันไม่เป็นไร เสร็จแล้วไม้นี้กลับขึ้นไปอีก ผมก็รอให้มี reject นะ อันนี้เขา เขาปิดต่ำลงมาด้วยนะ บ่งบอกว่ามีแรงขายนะ ขึ้นไปโดนเส้นกิจทุบก็บ่งบอกว่าแนวนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ผมยังเชื่อใจแนวอยู่ก็ขึ้นไป อีกทีนึงผมก็รอ reject แรงๆทีนึง พอ reject ปุ๊บผมก็เอาแล้วกดเลยตรงปิ่มแนวนะ ชนะไปนะครับในออเดอร์นี้นะ โอเค จบงานวันนี้ ก่อนตีห้าครึ่งพอดีเลยอ่ะสองไม้ติดนะ หกจุดเจ็ดห้า กับ หกจุดเจ็ดห้า สองไม้ติดนะครับ วันที่สิบสี่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลงข้อมูลกันครับ หนึ่งห้าหก จุดเก้าสี่ บวก หก จุดเจ็ดห้า บวก หกจุดเจ็ดห้า โอเค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสี่สี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสี่สี่ นะครับผม อ่ะ อ่ะ จำนวนออเดอร์สอง ชนะสอง แพ้ศูนย์ เสมอศูนย์ win win นะครับ ตอนตีสี่ครึ่ง ถึงตีห้าสิบห้านาทีนะครับ นี้เดินเสมอ ผมใส่ไปว่าเดินเสมอแล้วกัน โอเค อ่ะ พอเราเติบโตมาที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ไม่ winning แล้วนะ เพราะว่าการที่เรา winning เนี่ย มันก็มีความเสี่ยง มันทำให้ผมต้องลดจำนวนไม้นะครับ สมมุติว่าถ้าผมชนะไม้แรกแล้วผมแพ้ไม้ winning ปุ๊บ แล้วไม้ต่อไปเนี่ย ถ้าผมแพ้อีกก็คือ stop loss เลยนะ แต่ถ้าผมกลับมาเดินเสมอเนี่ย ผมก็จะมีโอกาสแก้ตัวนะ ถ้าผมชนะไม้แรกปุ๊บ แล้วผมแพ้ไม้ที่สองเนี่ย ผมก็ยังมีโอกาสได้แพ้อีกสองรอบเลยนะ ผมก็เลยคิดว่าเราเดินเสมอไปแหละที่ผม winning มาทั้งหมด สามสี่ วันเนี่ย เพื่อที่จะตามทุนคืน แต่ถ้ามันได้ทุนคืนเป็นทุนเริ่มต้นแล้วเนี่ย ผมก็เดินเสมอเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เก็บกำไรไปได้นะ ทำกำไรไปที่ สิบสามจุดห้า เหรียญนะครับผม โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Longtrade ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนหนึ่งทุ่มของทุกวันนะ ผมลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มนะ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ผมก็จะลงเวลาปกตินะ เพราะว่าคนมีเวลาดูทั้งวันนะเนาะ แต่วันธรรมดาผมจะลงตอนหนึ่งทุ่มนะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเปิดบัญชีก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอไปนอนก่อนว่างั้นเถอะ มาเทรดเนี่ยยังไม่ได้นอนเลย <laughs> ไปนอนแล้ว สำหรับวันนี้ไปก่อนฮะ สวัสดีครับ